Something's in my eye.
สวัสดีครับอยู่กับผมหมาไก่ๆคนไก่คนเดิมครับ เห็นมุมซ้ายทางนี้ไหม ใช่ฮะ กิจกรรมใหม่มาแล้วฮะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าพายุแห่งความยุติธรรม ใช่ ชื่ออย่างนี้แหละ ซึ่งของรางวัลฟรีก็มี 91 RE1 Otivate ประมาณนั้นนะ แล้วก็ เอมาพีนั่นแหละ เป็นเอเลเซอร์นะ ก็มีเรือนี้ครับผม JS อามาจิ <laughs> ไม่รู้อ่านดูเปล่าฮะ ก็น่าจะเรือ cruiser เหรอ cruiser มีแบบนี้ครับผม ก็มี Type 1130ตัวอัปเกรด ผมขอเรียกแบบนี้แล้วกันเพราะว่า มันทรงมันเหมือนกันนั่นแหละ แต่อัปเกรดไงนี้ ขีปนาวุธของอิสราเอลแล้วก็มีเรือนี้ อันนี้ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ ก็ขออภัยด้วย อันนี้ RG 30 Buckshot 127มิลลิเมตรแล้วก็อันนี้ ใช่ แล้วก็ HVGP Block 1นั่นแหละ ไม่รู้ ไป เรียบร้อยฮะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตมากอะแต่ส่วนมากก็มีโหมดอันนี้ 12 วัน เป็นโหมดที่มันเอาเรื่องฮะ ก็ส่วนตัวผมก็คงจะไม่มีข้อมูลอะไรแล้วแหละ ไปแล้วผม